สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษ โดย อาจารย์อับดุลฆอนี บุญมาเลิศ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับพี่น้องผู้ฟังที่เคารพ ทุกท่าน ก็ได้นำข้อมูลต่างๆมาเพื่อความมั่นคง ในจิตใจของท่านเกี่ยวกับอิสลาม เผื่อว่าได้รับแสงสว่างกันเต็มที่แล้วจะได้รู้สึกโล่งโปร่งใสกับแนวทางที่ยึดมั่นถือมั่นปฏิบัติอยู่นั้นเพราะว่าถูกล้อมนะครับ ถูกเขย่าขวัญโดยเฉพาะยิ่งทั้งข่มทั้งขู่ก็มีอยู่เหมือนกันตั้งแต่ยุคของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับ ก็ดังที่บอกมาแล้วคนเราส่วนใหญ่แล้วก็มักจะเอาความรู้สึกเอาจิตใจของตนเองเป็นที่ตั้งนะครับ แต่มุสลิมก็ต้องเอาหลักการมาเป็นที่ตั้งนะครับ ถามว่าเมื่อนบีนำสัจธรรมเป็นศาสนทูตของพระเจ้ามาแล้วทำไมต้องมีอุปสรรคต้องมีปัญหาต้องโดนต่อต้านก็ดังที่ได้บอกไปแล้วนะครับว่า ท่านนำศาสนา มาประกาศมาสอนนั้นแน่นอนนะครับ ย่อมต้องเกิดความไม่พอใจจาก ประชาชน หลายๆส่วนหลายๆภาค ถามว่าทำไมถึงไม่พอใจกับความถูกต้องเพราะว่า ในความถูกต้องนั้นบางที เสียผลประโยชน์ เสียอำนาจ เสียความมุ่งหวัง โดยเฉพาะคนสองกลุ่ม สามกลุ่มด้วยซ้ำไปเอา จะสรุปตั้งแต่ต้น กลุ่มแรก ได้แก่พวกยิวหรือยะฮูดหรือบะนูอิสรออีล ทั้งที่อัลลอฮ์ก็ทรงคัดเลือกครั้งแล้วครั้งเล่า แต่พอได้ดีมีสุขพ้นภัยรอดจากการจมน้ำก็มาเริ่ม พลิกผวน เปลี่ยนเส้นทางก็ ไปจมปลักในความไม่ดีดังเดิมอีก นะครับ ก็ไปยึดมั่นถือมั่นมุ่งอยู่ตรง ส่วนที่ ตัวครอบครองกันอยู่โดยอาศัยผู้รู้และก็ผู้นำ จากอะฮบาตและก็รุฮบานอะฮบาตก็คือผู้รู้ต่างๆในศาสนานั้นซึ่งก็ไม่ได้นำความรู้ที่แท้จริงมาบอกนะครับ เป็นการแต่งเติมเป็นการ ดัดแปลงเสียก่อนนะครับแล้วก็รูบานก็เหมือนกันเป็นนักบวชนะครับประจำโบสถ์แล้วก็ พยายามที่จะ ปรุงแต่งในเรื่องของศาสนาเข้ามาแทรกนะครับ ประชาชนก็ คิดว่าที่สุดแล้วแล้วก็ดำเนินอยู่นั่นพอท่านศาสนทูตมาจริง แล้วในคัมภีร์ของพวกเขาก็บอกเอาไว้ว่าจะมีมานะครับชื่อ นั่นชื่อนี้บอกไว้ด้วยชื่ออะห์มัดชื่อมุฮัมมัดก็บอกไปนะครับแต่พอมาเข้าจริงๆบอกว่าไม่ใช่ปฏิเสธ และที่ขัด กันมากก็คือเสียผลประโยชน์ครับ ที่เคยใช้อำนาจก็จะต้องหมดลงไป ที่เคยกดขี่ข่มเหงได้ดังใจก็ต้องเลิกด้วยความเป็นธรรมแห่งอิสลาม ดังนั้น กลุ่มที่ต่อต้านหนักก็กลุ่มของยะฮูดและก็ อยู่โดยทั่วของคาบสมุทรอาหรับโอ้โหกลุ่มใหญ่ๆก็มีเยอะ นะครับหลายชื่อกลุ่มโอสกลุ่มคอซรอชอยู่ใกล้ๆมาดีนะ กลุ่ม ดาวซี่กลุ่มมุสตอลิกกลุ่มกอยนูก็มีเป็นเผ่าทั้งนั้นแหละครับที่ยังอยู่บนความเป็นยิวหรือยะฮูด แต่ก็มีบางส่วนนะครับพอ ท่านนบีมาก็เข้าใจแล้วก็ศรัทธาตาม หลายๆ เผ่านะครับ แล้วก็บางเผ่าก็ถึงกับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่งงานด้วยเพื่อเชื่อมสัมพันธ์ให้เกิดสมานฉันท์นะครับ ส่วนหนึ่ง และส่วนที่เป็น มัซีฮิยูนหรือคริสต์ล่ะ ที่ติดตามท่านนบีอีซาเขาผิดด้วยหรือไม่ผิดครับถ้าตามจริงๆตามคัมภีร์ของเขาจริงๆแต่ที่มันผิดก็คือ แทนที่จะเชื่อตามอีซาที่บอกว่ามีพระเจ้าเพียงหนึ่งเดียวพวกเขากลับไป ตีความให้ความหมายว่าสามครับ โดยถือเอา ว่า นางมารยัมนะครับ ที่ถูก ทางฝ่ายมารดาบิดา บนบานไว้ว่าถ้ามีลูกคลอดออกมาแล้วก็จะให้รับใช้ มัสยิด แต่พอคลอดออกมาเมื่อสมัยโบราณนั้นก็ไม่ได้มีอัลตราซาวด์หรือว่าตรวจครรภ์ได้อย่างสมัยนี้นะครับ ก็กลายเป็นผู้หญิงก็คือมารยัม ก็ตัดพ้อบอกว่าโอ้พระเจ้าข้าได้คลอดออกมามันเป็นหญิงนะแต่อัลลอฮ์หรือพระเจ้าก็บอกว่าไม่เป็นไรก็ ทราบดีว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่ก็เอาไป ไหว้ที่มัสยิดรับใช้ พระเจ้าว่าอย่างนั้นเถอะ เสร็จแล้วจู่ๆนางมัรยัม ที่ ไปอยู่ใน มัสยิดในที่จำกัดนะคลอดลูกออกมามีลูกนะครับ ก็นึกแบบมนุษย์ที่นึกนะครับ ว่ายังไง คนจะคลอดออกมานี่มันก็ต้องมีทั้งแม่และพ่อนี่อยู่ๆมีแม่ไม่มีพ่อมันแล้วไม่ได้แต่งงานจะคลอดออกมายังไงนึกไม่ถึงกับ นึกไม่ถึงที่นึกอยู่นั้นคือปกติ แต่หารู้ไหมว่าที่ทำอย่างนี้นะไม่ใช่ครั้งแรก อัลลอฮ์ทรงสร้างอาดัมมีพ่อมีแม่หรือไม่ไม่มีไม่นึกข้อนั้นแล้วอัลลอฮ์ก็ทำได้ สำหรับอัลลอฮ์เรื่องง่ายมากเกิดอาดัมมามีแต่ ดินแล้วก็ปั้นด้วยมือของพระองค์ขึ้นมาเอ้าอันแรก ด้วยการกระทำของพระองค์ด้วยฝีมือของพระองค์อันที่สอง ใครครับมีแต่พ่อไม่ต้องมีแม่ คือฮาวะที่เป็น แม่ของ ประชากรประชาชาติทั้งโลกเนี่ย โดยไม่ต้องปั้นไม่ต้องอะไรทั้งนั้น สร้างขึ้นมาจาก ผู้ชายคืออาดัม ชักออกมาจากซี่โครงนะครับเพราะฉะนั้นฝ่ายสตรีนี่ก็ถือว่าถูกสร้างมาจากสิ่งที่ไม่ค่อยจะตรงเท่าไหร่นักนะครับเพราะซี่โครงมันคดนะครับแล้วก็ที่มันคดมากที่สุดที่ด้านบนนะครับ นางก็ถูกสร้างออกมาจากซี่โครงนั้นเพราะฉะนั้นตามหลักฐานบอกว่า ถ้าจะทำให้นางตรงก็ต้องดัดหรือต้องทับทุบของหนักจนกระทั่งมันแตกนะครับแต่ถ้าไม่ทำมันก็งออยู่อย่างเดิมนี่คือสัญชาตญาณของสุภาพสตรีนะครับไม่ค่อยจะตรงนักเพราะว่ามักจะเอาความคิดเอาความรู้สึกเป็นใหญ่นะครับเอาอารมณ์เป็นที่ตั้งเหมือนกันไม่ใช่ว่าสุภาพสตรีทั้งหมดนะครับ ส่วนที่เขาควบคุมได้ด้วยหลักการก็อัลฮัมดุลิลละห์สุดยอดนะครับ นั่นเป็นรอบที่สองที่พระผู้เป็นเจ้าทรงทำให้ดูแล้วรอบที่สามซึ่งอีซา เกิดมาจากแม่โดยไม่ต้องมีพ่อก็ไม่ใช่อะไรครับก็เป็นคำสั่งของพระองค์ว่ากาลีมาตูฮูอัลกอฮาอิลามารยัม คำสั่งของพระองค์ที่สั่งไปยังนางมารยัมแล้วคำสั่งก็ง่ายกว่าอื่นใดทั้งหมดเพียงบอกว่ากุนฟยากูล จงเป็นขึ้นสิ่งนั้นก็จะเป็นเรื่องง่ายสำหรับอัลลอฮ์แต่นึกไม่ถึงครับ ว่ามันเป็นรอบที่สามแล้ว ก็เลยตั้ง ว่า พระผู้เป็นเจ้า นั้น ทรงเป็น เพศชายก็เป็นบิดา พระบิดา แล้ว เมื่อมี เพศชายแล้วก็ต้องมีเพศหญิงก็คือได้แก่ นางมัรยัมเป็นพระมารดา เอ้าพอมีสามีมีคู่ภรรยาก็ต้องมีบุตรก็เกิดมาเป็น อีซานี่ไง คริสต์หรือมาเซีย เป็นพระบุตรหรือพระจิตเรียกตามคำสั่งรัวนะครับ ก็เลยนับถือพระเจ้าสามองค์ ก็นอกเหนือไปจากแนวทางของอิสลามนอกเหนือไปจากแนวทางของคริสต์ที่ถูกต้องนะครับ ก็มาเป็นอย่างนี้ ทำให้ พวก กลุ่มชาวคริสต์ทั้งหลายก็นับถืออย่างนั้น พอดีมุฮัมมัดมาก็ มาเรียกร้องให้กลับสู่การศรัทธาต่อพระเจ้าเพียงผู้เดียวทำการเคารพอิบาดะห์ต่อพระองค์เพียงผู้เดียวถามว่าถูกใจไหมครับ ชอบอยู่อย่างนี้ทำอยู่อย่างนี้นิยมอยู่อย่างนี้กลับบอกให้เลิกเปลี่ยนก็ขัดใจเป็นธรรมดา กลุ่มยะฮูดหรือกลุ่มยะฮูดี ก็ไม่ถูกใจเพราะคิดว่ามุฮัมมัดมาลบล้างศาสนาของตน นะครับเช่นเดียวกัน พวก อัลมาซีฮิยูนนะครับมาซีฮ์ที่นับถือ ตามสไตล์ของพวกเขาก็คิดว่า มุฮัมมัดมาลบล้างถามว่าขี่แค้นแล้วเนี่ยสองแค้นใช่ไหมครับ แล้วแค้นมากๆเกิดอะไรขึ้นครับต้องล้างแค้น สองรายแล้วนะครับแล้วมีรายที่สาม ก็คืออาหรับเกเร อาหรับ ที่ไม่ยอมรับสัจธรรม ที่เคยใช้อำนาจกดขี่ที่เคย ข่มเหงคนยากไร้ที่เคยหลายๆอย่างที่ไม่ถูกต้องก็ต้องเลิกหมดถ้าตามมุฮัมมัด สามพลังนี้มาบวกกันปัญหาเยอะไหมครับเยอะแน่นอน เพราะว่า มีทั้ง มวลชน มีทั้งอำนาจมีทั้งฐานะ ถามว่าอยู่ได้ไหมถ้าไม่อดทน ต้องเปลี่ยนไหม ถ้าไม่ ยึดมั่นกันจริงๆแต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแข็งแกร่งมากจนกระทั่ง พวกเหล่านี้โดยเฉพาะชาวนครมักกะฮ์มาต่อรองกับท่าน ว่า เพราะเห็นแล้วว่าถ้าปล่อยให้มุฮัมมัดเคลื่อนไหวคือศาสนทูตเนี่ย ทำงานเรื่อยๆไปเนี่ย คนยิ่งเข้านะครับไม่ใช่ออก โดยเฉพาะผู้ที่ถูกกดขี่ข่มเหงคนยากไร้คนทุกข์ทรมานต่างๆนี้ถูกช่วยเหลือ ก็ยิ่งเลื่อมใสศรัทธายิ่งเพิ่ม จำนวนมากขึ้นมากขึ้นก็เลยมาต่อรองให้หัวหน้ามาต่อรองว่ามุฮัมมัด เอาอย่างนี้ไหม เอาอย่างนี้ไหม ว่าถ้าท่านอยากเป็นเจ้าเมืองใหญ่โตเราจะตั้งให้ท่านเป็น อยากร่ำรวยทรัพย์สินเราจะ สรรหามาให้หมดหรืออยากจะแต่งงานกับหญิงใดที่สวยที่สุดในนี้เราก็จะให้ โดยใช้คนที่ท่านรักที่สุดเข้ามาต่อรองคืออบูตอลิบ ท่านตอบยังไง วัลลอฮิยาอัม วัลลอฮิยาอัม ขอสาบานด้วยนามของอัลลอฮ์ท่านลุงเอ้ย ลาวะดะอุชชัมส์ฟียามีนีวัลกอมรอะลายาซารีฟียาซารี อะลาอันอัตรุกะฮาดัลอัมร อาลาอันอัตรุกะ ฮาดัลอัมร ในการที่จะให้ฉันแลกกับ ที่จะให้ฉันเลิกจากงานที่ ฉันทำอยู่เนี่ย มาตะรอกตุ ฉันไม่เอาหรอก ฉันไม่เลิกหรอกฮัตตาอุฮุลิกาดูนะฮูจนว่าฉันจะ ตายจากไปนั่นแหละ เห็นไหมครับ ประโยชน์ทั้งนั้นเลยความดีทั้งนั้นเลยที่มาเสนอให้ ประโยชน์ อำนาจ ประโยชน์ เงินตายศถาประโยชน์ความสุขเกี่ยวกับสตรีท่านปฏิเสธหมดนะครับ จนกระทั่งสุดท้ายมาต่อรองว่า เอาเงี้ย เรามาออมชอมกันดีกว่า เหมือนกับเราชอบจะพูดตรงนี้ว่าออมชอมกัน ออมชอมนี่ไม่ใช่ต่างฝ่ายต่างอยู่นะครับ ออมชอมโดยที่ว่าเรามาทำอย่างท่านวันหนึ่งท่านมาทำอย่างเราวันหนึ่งผลัดกันคนละวันอย่างนั้นไหม เนี่ยท่านก็เลยรับโองการอัลกุรอานที่ประทานลงมากุลยาอายุฮัลกาฟิรูนลาอาบุดูมาตะบูดูนวะลาอันตุมอาบิดูนามาอาบุดคงจะแปลกันได้นะครับมีคำแปลเป็นภาษาไทยอยู่ไปหาอ่าน สุดท้ายละกุมดีนุกุมวะลียดีน ท่านก็เคารพของพวกท่านไป เราก็เคารพของเรา จะไปเคารพเปลี่ยนกันอย่างนั้นไม่ได้ศาสนาพวกท่านก็สำหรับพวกท่านศาสนาเราก็สำหรับพวกเรา นี่คือความออมชอมที่แท้จริง เราจะทำอย่างนี้ก็จะมารบกวนท่านจะทำอย่างนั้นก็ไม่ได้ไป ควบคุมหรือว่าบีบ คั้นให้เลิกเปล่าแต่เรื่องอธิบายมันอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องประกาศความถูกต้องมันอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คงจะเข้าใจเพราะหลายคนคำว่าออมชอมนั้นให้สนับสนุนซึ่งกันและกันถึงแม้ว่าจะเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องจะสนับสนุนได้อย่างไร ความออมชอมนี้ไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นนะครับ แยกแยะออกระหว่างสิ่งถูกสิ่งผิดแยกแยะออกระหว่างแนวปฏิบัตินะครับ อันนี้เป็นส่วน ที่ คิดว่าหลายคนคงจะสร้างความเข้าใจนะครับไม่ใช่กันที่จะไม่ให้แตกไม่ให้แยกโดย ความชั่วความดีแยกกันไม่ออกแล้วก็คุมไว้นะครับเพื่อความสมานฉันท์อันนั้นมันไม่ใช่นะครับแม้กระทั่งในกฎหมายก็คงจะไม่เอื้ออำนวยนะครับคนผิดก็ว่าไปตามผิดคนร้ายก็ว่าไปตามร้ายสมานฉันท์อย่าไปรบกวนเขาเลยไม่ใช่ครับคนผิดต้องช่วยกันกำจัดคนร้ายก็ต้องช่วยกันปกป้องไม่ให้มาทำร้ายใครนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่เป็นสัจธรรมนะครับวันนี้ก็คงจะนำเสนอพี่น้องตรงนี้ ถึง ได้เวลาที่จะ ต้องลาไปอีกแล้วนะครับ พบกันใหม่อินชาอัลลอฮ์ในตอนต่อไปสำหรับตอนนี้ก็วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลฆอนี บุญมาเลิศ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชี วิทยุเสียงอิสลาม